เสียงอะไรกู อันนี้คุยก่อนนะ พี่ได้ไหม ทำอะไรมันก็เรื่องของกู นางตายกูมันจะไปมาเลยตายใจกู เสือโตเหลือตัวกูตาละและทุกวันตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์ก็ยังทันเป็นเด็กที่กูไม่ชอบหงุดหงิดก็ชอบเทสสุดก็ไม่ได้ทำตัวหนูผิดจะเดินสายแค่นี้นะคะตัวแรกนิดนิดขาดเลยไม่ใช่ที่สุดในหัวมันเกี่ยววาย
อะไรทุกวัน
ในแหละมันสตาร์ทั้งทำตัวซ่าใครจะว่าใครจะไล่เธอจะเลยพวกปากหมาไม่ได้ปากความไม่ทำให้ใครเดือดร้อนทำให้เป็นอะไรอะไรอะไรมาอย่างกูก่อนกูจะด่าให้ใจมาลงมึงร้อน ก็ไม่ใช่พวก
หูกูเออคุณว่ากูไม่รู้
มุดหัวอย่างรู้ไม่เราหัว
อยู่ในรูไม่เคยหัวออกมาดู
ไอ้โน่ไอ้แพงเพียงด่ารับหลังแล้วจอยมึงไม่นานตอนนี้จะกลับไปบ้างไม่ใช่ทำแต่งตัวลั่นไม่ใช่ยาอันธพาลเพราะว่าสระอากุลคานมามาด่ากูซึ่งคนที่สวยเนี่ยหานั่นร้องหายา
เดี๋ยว
ก็ก็เห็นด้วยมึงสวยเทียบกับอึ่งอ่าง กูสองมึงอยากจะนอนการฟ้องฟองมึงนอนไปตลอด
เหี้ยเหี้ย ให้ก็คุณเดือดได้ใจเป็นฟังนี้ก็จะเหมือนหวังมึงไว้อะ มึงเหี้ยอะไรเหมือนเข้าไปอยู่แล้วล่ะมึงรู้ตัวบ้างไหม
มันหูหูผึ่งตอแหละเรื่องไม่จริงเข้าไปอึ่ง สุดต่ำสุด
กูจะอยู่ที่สูงขอร้องอย่ามาดึงเข้าใจไว้นะมึง
เรื่องเหรออะไรอยู่กูจัดให้แล้วมึงหายเออมึงเลยสวยตายแหละเหยอะ และเป็นวัน
ซื้อใจหน่อยไม่ได้แล้วไปเสนอ
เสือกอะไรกับชีวิตกูกูจะเก่งกว่า
กูกูไม่ได้โลกเห็นรู้ไม่มึงไม่มีสมอง
ที่เทียบกับกู ขับหัวอย่างนี้โป เสียโต ไม่ใช่สิ บอก
เหี้ยสัส
จบยัง
ยังยัง
แอมทำหน้าโหดๆเลย
จัดไปก็มีอะไรเดี๋ยว
แบบเฟิร์นอะ
ไม่ออก เตือนเตือนมึงนั้นควาย ด่าไม่รู้เรื่องรู้สึกสบาย
กูรู้สึกผ่อนคลายแต่มึงจำไม่สบายให้
ทางยายมึงมีปากหมา ก็เลยกันแหละ ทักทายเลย
เฮ้ยรอด